สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาบอกเทคนิคนะคะ เทคนิคที่ทำให้ต้นขยายเร็วเนาะแล้วก็ต้นโตเร็วด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ทำได้โดยที่ไม่ต้องเสีย ปัจจัยหรือเสียกระตังเลยนะคะ แต่มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่ ถ้าทำแล้วต้นยางนะคะ ต้นยางที่อยู่ในถุงแบบนี้นะคะ ก็จะขยายเร็วขึ้นแล้วก็โตเร็วขึ้นอีกด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้ต้นขยายเร็วแล้วก็โตเร็วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราก็ไปดูเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ต้นขยายเร็วกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยจ้า ต้นยางนะคะที่เขาเป็นแบบนี้นะคะอ่าต้นยางที่เป็นแบบนี้เนาะเขาจะมีใบซุ้มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นเทคนิคง่ายๆก็คือเราจะรีดใบล่างออกนะคะ อันนี้คือเราจะรีดใบล่างออก อ่า เห็นไหมคะ นี่รีดใบล่างออกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเรารีดใบล่างออกแล้วนะคะ นี่ใบล่างใบล่างสุดของต้นเขานะคะ แล้วเขาก็จะเหลืออ่าใบอีกเยอะเลยนะคะ ใบเป็นสองฉัตรสามฉัตรแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาก็จะเหลือใบอีก แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ทำไมเราถึงต้องรีดใบออก เพราะว่าจะทำให้ต้นเขาขยายเร็ว แล้วตรงอ่าตรงนี้เขาก็จะโล่งนะคะ ตรงโคนต้นมาขึ้นมาจากที่เรารีดเนาะเขาจะเขาจะโล่งนะคะ จะทำให้ต้นเขาขยายเร็วด้วย เพราะเขาไม่ต้องเอาน้ำเลี้ยงนะคะ มาเลี้ยงใบข้างล่างด้วยนะคะ ประมาณนั้นเลย อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ส่วนตัวนะคะที่ ทำบ่อยนะคะทำบ่อยแล้วก็ได้ผลแบบนี้นะคะ จึงได้นำมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าเทคนิคนี้นะคะดีกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกกับเจ๊บ้างนะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เราก็ไปลองไปดู การ รีดใบล่างกันเลยดีกว่านะคะ มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้ขยาย ต้นต้นยางในถุงนะคะ ขยายเร็วนะคะ แล้วก็โตเร็วค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะที่เรา รีดใบแล้วจะเป็นลักษณะโล่งๆแบบนี้นะคะที่จะทำให้เขาขยายต้นเร็วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เขา ที่ทำเสร็จแล้วนะคะว่าเป็นแบบไหนค่ะร่องนี้นะคะสองร่องนี้สองข้างเลยนะคะเราก็ รีดใบแล้วนะคะรีดใบแล้วอันนี้ก็จะทำให้เขาโล่งนะคะสังเกตดูว่าเขาข้างล่างนะคะเขาจะโล่งมากเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือเรารีดใบแล้วนะคะเราแต่งใบเพื่อให้ต้นขยายแล้วก็ต้นโตเร็วนะคะทุกคน นี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ต้นโตเร็วนะคะ อ่าตอนนี้ก็ ไปทำต่อกันดีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋า งั้นเจ๊ขอตัวไปทำก่อนนะคะบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ